ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับเมื่อวันที่ผ่านมาผมมีธุระนิดหน่อยครับเลยไม่ได้มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยครับวันนี้ก็มีนำมาฝากคุณผู้ชมหลายข่าวเลยครับมากันที่ประเด็นแรกครับเมื่อทางด้านนายด่านทีมชาติไทยอย่างทางด้านกวินครับเตรียมที่จะ comeback กลับมาเฝ้าเสาในไทยลีกครั้งช่วงเลกที่ 2 อย่างแน่นอนเลยครับหลังจบศึกทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 โดยจะย้ายมาร่วมทีมบิ๊กทีมไทยลีกที่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยเฉียดล้านกว่าบาทเลยครับอย่างไรก็ตามครับตัวของกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของทางด้าน OS รูเวนในลีกสูงสุดของเบลเยียมครับตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ว่าจะย้ายกลับมาเมืองไทยเพื่อร่วมทีมการท่าเรือ FC รวมถึงเมืองทองยูไนเต็ดที่เกือบจะปิดดีลได้ตั้งแต่ก่อนเปิดเลกแรกของศึกรีโว่ ไทยลีกฤดูกาล 2021 ในช่วงก่อนหน้านี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ครับว่ามือกาววัย 31 ปีจะย้ายกลับมาไทยลีกอย่างแน่นอนเลยครับในช่วงเลกที่ 2 โดยเหลือเพียงแค่รอบทสรุปว่าจะเป็นสัญญายืมตัวหรือจ่ายค่าฉีกสัญญาที่เหลืออยู่อีกประมาณ 1 ปีครึ่งไปเลยหรือไม่ซึ่งสโมสรดังกล่าวครับก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเดือน7 ล้านกว่าบาทพร้อมสัญญาระยะยาว 3 ปีครึ่งให้กับเจ้าตองสำหรับดีลนี้เลยทีเดียวแหละครับต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะไปลงเอยกับทีมไหนครับสำหรับทางด้านในตัวของทางด้านเจ้าตองกวินแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ประเด็นร้อนๆครับกับประเด็นทีมชาติไทยที่ช่วงนี้ก็ถือว่ากระแสโด่งดังทีเดียวครับสำหรับบอลไทยบ้านเราครับเมื่อทางด้านช้างศึกอาจจะเสียหายไม่น้อยเลยครับหลังแบ็กซ้ายคนสำคัญอย่างทางด้านเจ้าอุ้มธีราทร บุญมาทันจะติดโทษแบน1นัดพลาดดวลทางด้านอินโดนีเซียในเกมซูซูกิครับรอบชิงชนะเลิศในนัดแรกเลยครับอย่างไรก็ตามครับทีมชาติไทยครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านธีราทร บุญมาทันแบ็กซ้ายคนสำคัญในศึกทางด้าน AFF ซูซูกิครับ 2020 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่จะพบกับอินโดนีเซียหลังติดโทษแบนไป1นัดแหละครับอย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย 31 ปีครับมีส่วนสำคัญพาทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างสำเร็จจากการชนะเวียดนามด้วยสกอร์รวม2-0ครับแต่เขาก็ถูกใบเหลืองทั้ง2นัดทำให้ต้องติดโทษแบนครับไปโดยปริยาย1นัดทันทีในเกมรอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่จะเตรียมพบกับอินโดนีเซียแหละครับและสำหรับทีมชาติไทยครับเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีครับนับตั้งแต่คว้าแชมป์ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2016 โดยจะพบกับอินโดนีเซียนัดแรกในวันที่ 29 ธันวาคมครับต่อด้วยนัดที่ 2 วันที่ 1 มกราคมปีใหม่พอดีแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ประเด็นของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยครับเมื่อเพจของทางด้านเวียดนามฟุตบอลครับได้ออกมาตีข่าวครับว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกำลังจะไปเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติเวียดนามชุดอายุไม่เกิน 23 ปีในช่วงปี 2022 ครับและทั้งนี้ครับต้องรอดูกันว่าทางด้านโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะรับงานนี้หรือไม่เพราะเขาเองมีภารกิจนำทางด้านฮองอันยาไลไปลุยศึกทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2022 เช่นกันเลยครับซึ่งทางนี้ครับก็เป็นครั้งที่ 3 ของประวัติศาสตร์ของสโมสรครับหลังจากได้ไปเล่นล่าสุดในปี 2004 และปี 2005 ครับซึ่งในปีนั้นโค้ชซิโก้ยังคงทำการค้าแข่งง่ายกับอยู่ทีมของทางด้านฮองอันยาลายอยู่ด้วยครับและอย่างไรก็ตามครับในฤดูกาลที่ผ่านมาฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของเวียดนามได้มีการประชุมร่วมกับทางด้านสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามครับเพื่อทางออกเกี่ยวกับทีมที่คว้าแชมป์ทีมตกชั้นรวมถึงโควต้าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียแหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจากถูกสั่งให้ตัดจบการแข่งขันเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ของประเทศที่อาจส่งผลในระยะยาวครับมีเตะข้ามปีแบบ 2022 ก่อนที่มีประชุมมีบทสรุปครับว่าศึกวีลีกเวียดนาม 2021 จะไม่มีการมอบแชมป์เนื่องจากจำนวนคะแนนของทีมมงอัญญาลายอันดับ 1 ยังมีแต้มที่ไม่ขาดจากทีมอันดับ 2 อย่างเวียดเทลเพราะห่างแค่ 3 คะแนนเหลือการแข่งขันใน stage แรกแค่ 1 เกมและ stage ที่ 2 อีก 5 เกมครับต้องรอลุ้นกันครับว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองจะรับงานในการคุมทีมชาติเวียดนามU23หรือรับงานต่อเพื่อพางานยาลายไปลุยศึกทางด้าน ACL 2022 เลยครับข่าวนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ข่าวตลาดซื้อขายของทีมราชบุรีมิตรผล FC อย่างทางด้านลุดบุกเลนครับแนวรับทีมชาติฟิลิปปินส์เตรียมยกไปเล่นในกับสโมสรทางด้านตรังกานู เอฟซี ทีมในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกหลังจากทีมต้องการเสริมความแข็งแกร่งในฤดูกาลหน้าครับและคาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้เช่นกันเลยครับโดยก่อนหน้านี้ครับทางด้านตรังกานู เอฟซี ครับได้จับตาดูแข้งราชบุรีมิตรผล FC และมีการเจรจาเพื่อคว้าตัวแข้งรายนี้มาเป็นโควต้าอาเซียนอีกด้วยแหละฮะและสำหรับทางด้านลุค วู้คแลนด์ครับผ่านการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ชุด U16 U ถึง U18 ปีครับก่อนจะก้าวมาติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ส่วนสโมสรอาชีพเริ่มเล่นกับสโมสรโบตันวันเดอร์เลส่วนในไทยลีกก็เริ่มเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามแม้แต่นัดเดียวเลยครับก่อนที่จะถูกทางด้านสุพรรณบุรี FC ยืมตัวมาใช้งานแต่ก็ได้ลงเพียงแค่2นัดเท่านั้นก่อนจะย้ายไปร่วมทีมทางด้านกัวลาลัมเปอร์ในลีกของมาเลเซียและกลับมาเล่นไทยลีกครั้งกับราชบุรีมิตรผล FC ในปัจจุบันแหละครับสำหรับทางด้านลูทวูดแลนด์แหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันทางฝั่งการท่าเรือ FC ครับเมื่อการท่าเรือ FC จัดเตรียมส่งชื่อทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานลุยไทยลีกในเลกที่ 2 เช่นกันแหละครับหลังจากที่มีข่าวการย้ายทีมของทางด้านเจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมานครับกองหน้าทีมชาติไทยชุด 23 ปีครับที่ย้ายมาจากทางด้านพรามแบงคอกยูไนเต็ดจากศึกไทยลีก 3 ไปอยู่กับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ในศึกไทยลีก 2021 ครับโดยชื่อหนาดทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานกองหน้าวัย 19 ปีไม่ได้ถูกส่งตัวไปให้กับทีมพันธมิตรของการท่าเรือ FC ใช้งานครับโดยจะมีชื่อเป็นหนึ่งในชุดผู้เล่นลุยไทยลีกในลีกที่ 2 อีกด้วยแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้าต้นธีรศักดิ์ เผยพิมานครับก็ได้ออกมายอมรับครับหลังทราบข่าวครับว่ารู้สึกดีใจและตื่นเต้นกับการกระโดดไปเล่นในไทยลีกและได้ไปซ้อมกับรุ่นพี่ที่เก่งๆตอนนี้ก็มีการปรับตัวเข้ากับการฝึกซ้อมในไทยลีกได้บ้างแล้วครับอย่างไรก็ตามครับผมคาดว่าจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับการท่าเรือ FC บ้างครับการฝึกซ้อมของทีมการท่าเรือถือว่าไม่ยากแต่ก็ต้องเรียนรู้และฝึกให้หนักกว่าทุกๆวันฝากเชียร์และให้กำลังใจการท่าเรือ FC ด้วยครับผมน้องใหม่ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เลยครับอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับก็มีรายงานที่เชื่อถือได้ครับว่าทางด้านการย้ายทีมของธีรศักดิ์ เผยพิมานในครั้งนี้ครับมีค่าตัวถึง7หลักเลยทีเดียวเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่ประเด็นของทีมชาติไทยครับเมื่อทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับยกพิธิวัฒน์เปรียบเสมือนนักรบของทีมชาติไทยเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยครับชื่นชมฟอร์มการเล่นของทางด้านพิธิวัตต์ สุจิตธรรมกุลกองกลางคนสำคัญในเกมล่าสุดที่เสมอกับเวียดนาม0-0 ก่อนพลาดเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ AFF Suzuki ครับ 2020 เป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีด้วยสกอร์รวม 2 นัดชนะไป2-0เลยครับอย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย 26 ปีครับก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของช้างศึกชุดใหญ่ตั้งแต่ในยุคของทางด้านอากิระนิชิโนะต่อเนื่องมาถึงทางด้านมาโน่ โพลกิ้งโดยล่าสุดครับคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองในเกมที่เสมอกับเวียดนามไป0-0ครับโดยมีสถิติการจ่ายบอล 44 ครั้งสำเร็จ 29 ครั้งสร้างโอกาส 1 ครั้งและตัดบอล 2 ครั้งมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีมทั้งหมดแหละครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับก็ได้ออกมายอมรับครับว่ายกพิธิวัฒน์เปรียบเสมือนนักรบของทีมชาติไทยครับว่าขอเปรียบเสมือนนักรบที่คอยปกป้องแนวรับของเราและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมผมเองไม่อยากพูดแบบนี้ครับแต่ว่าการเล่นของเขายอดเยี่ยมมันคือระดับสุดยอดเรารับเป็นทีมมีวินัยเราต้องชื่นชมทุกคนที่ทำได้สำเร็จเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทีมชาติไทยครับก็เตรียมที่จะพบกับอินโดนีเซียในศึกของทางด้าน AFF Suzuki ครับ 2020 รอบชิงชนะเลิศโดยนัดแรกจะแข่งขันกันในวันที่ 29 ธันวาคมต่อด้วยวันที่ 1 ครับ จะแข่งขันกันในนัดที่ 2 วันที่ 1 มกราคมนี้ครับเห็นทีมชาติไทยเล่นแบบนี้ฮึกเหิมสุดๆเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ